ณ ธุดงคสถานอุดรธานีนะครับ จังหวัดอุดรธานีได้มีการจัดพิธีบรรพชาสามเณรธรรมทายาทในโครงการอุปสมบทบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ประจำปีนี้ สำหรับพิธีกรรมภายในงานนะครับได้มีผู้ปกครองและหมู่ญาติมาร่วมพิธีบรรพชาสามเณรธรรมทายาทที่มีความตั้งใจเข้ามาฝึกฝนอบรมตนเองตามพุทธวิธีและบวชเพื่อทดแทนพระคุณของบิดามารดาผู้ให้กำเนิด ในพิธีบรรพชาครั้งนี้นะครับได้รับความเมตตาจากพระครูโอภาสรัตคุณ ซึ่งท่านก็เป็นเจ้าคณะอำเภอเพ็ญนะครับให้ความเมตตาเป็นพระอุปัชฌาย์ หลังจากนี้นะครับคณะพระธรรมทายาททุกรูปก็จะตั้งใจฝึกฝนอบรมตนเองไม่ว่าจะเป็นทั้งภาคทฤษฎีหรือว่าภาคปฏิบัติ ฝึกให้เป็นผู้นำนะครับที่มีวินัยเคารพอดทนรู้จักบริหารเวลารู้จักการปรับตัวเข้ากับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข รวมถึงการเป็นผู้รักในการให้นะครับรักษาศีลรักการปฏิบัติธรรม โดยกิจวัตรเหล่านี้นะครับเป็นสิ่งที่ต้องทำและควรทำเพื่อจะให้ทุกท่านนะครับเป็นผู้ที่มีความบริสุทธิ์ทั้งกายวาจาและใจ โครงการนี้จึงถือได้ว่าเป็นโครงการที่ปลูกฝังให้ชายไทยรุ่นใหม่ได้มีความรู้และเป็นผู้นำที่จะคอยค้ำจุนพระพุทธศาสนาในอนาคตให้เจริญรุ่งเรืองด้วยนั่นเอง สำหรับในการบรรพชาเป็นสามเณรนะครับหลายท่านสงสัยว่าเอ๊ะทำไมไม่จัดขึ้นที่อุโบสถนะครับในการบรรพชาสามเณรก็สามารถทำได้นะครับที่บริเวณธรรมศาลาก็ได้นะครับหรือศาลาต่างๆโดยได้รับความเมตตาจากพระอุปัชฌาย์ผู้ผ่านการสอบแล้วนั่นเองนะครับ นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศนะครับที่ธุดงคสถานอุดรธานีหลังจากที่สามเณรธรรมทายาทในหลายจังหวัดนะครับได้บรรพชาเป็นสามเณรแล้วก็จะกระจายไปตามพัทธสีมาของวัดต่างๆนะครับในแต่ละจังหวัดทั่วประเทศไทยซึ่งก็จะถือได้ว่าเป็นการสร้างกระแสนะครับแห่งการบวชพระให้เกิดขึ้นทำให้เกิดการตื่นตัวนะครับที่จะร่วมกันรักษาพระพุทธศาสนาร่วมกันสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาให้มั่นคงสืบต่อไปนั่นเองครับ